ดุอาหลังละหมาดที่ท่านนบีสั่งไม่ให้ทิ้ง จากมูอาส รอดิยัลลอฮุอันฮูว่า ท่านรอซูลุลเลาะห์ศอลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้จับมือเขาแล้วกล่าวว่า โอ้มูอาซ ขอสาบานต่ออัลเลาะห์ แท้จริงฉันรักท่าน ฉันจะขอสั่งเสียต่อท่าน โอ้มูอาซ ท่านจงอย่าละทิ้งการกล่าวสิ่งนี้ หลังละหมาดทุกครั้ง คำอ่านอัลลอฮุมะอินนีอาลาซิกรีกาวาชุกรีกาวาฮุดนีอิบาดาติก โวอัลเลาะห์ ขอพระองค์ทรงช่วยเหลือข้า ให้ข้าได้อยู่ในการรำลึกถึงท่านเสมอ และอยู่ในการขอบคุณต่อท่าน และอยู่ในสภาพการทำอิบาดะห์ต่อท่านอย่างสมบูรณ์ งดงามเสมอ บันทึกโดยอบูดาวุด สิ่งที่ได้รับจากหะดีษ หนึ่ง การจับมือ แล้วกล่าว คำว่า แท้จริงฉันรักท่าน เป็นการแสดงถึงความสำคัญของสิ่งที่พูดต่อไปว่า มีความสำคัญมาก และติดตามด้วยคำว่า ฉันขอสั่งเสียแก่ท่าน เสมือนคำแนะนำ หรือเป็นคำสั่งใช้ที่ฝากให้ปฏิบัติต่อไปนี้ มาจากใจจริงด้วยความรัก ที่ผู้รับควรปฏิบัติอย่างจริงจังและเคร่งครัดอย่างมาก สอง ดุอาดังกล่าวเป็นดุอาที่มีองค์ประกอบที่ครอบคลุมเป้าหมาย หรือวัตถุประสงค์หลักของการทำหน้าที่ต่ออัลเลาะห์ ซุบฮานะฮูตะอาลา อันได้แก่ การขอความช่วยเหลือให้ตนเองอยู่ในสภาพของบ่าวของพระองค์ ผู้ที่รำลึกต่อพระองค์อยู่ตลอดเวลา ขอความช่วยเหลือให้ตนเองเป็นบ่าวที่รู้จักบุญคุณของพระองค์ สำนึกในความโปรดปรานอันมากมายที่พระองค์ทรงประทานให้อยู่ในสภาพของการขอบคุณต่อพระองค์ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการแสดงออกด้วยคำพูด การกระทำ หรือภายในจิตใจก็ตาม และขอให้พระองค์ทรงช่วยเหลือให้ตนเองเป็นบ่าว ผู้ทำหน้าที่ของการเป็นบ่าว หรืออิบาดะห์ต่อพระองค์อย่างสมบูรณ์และงดงามที่สุด นั่นคือหลักอิบาดะห์สำคัญ สู่อันเอียซาน ดังที่ท่านนบีบอกให้บรรดาผู้ศรัทธาปฏิบัติอิบาดะห์เสมือนว่าเขาเห็นอัลเลาะห์ ถึงแม้ว่าเขาไม่เห็นอัลเลาะห์ แต่ก็ให้ตระหนักว่าแท้จริงอัลเลาะห์ก็เห็นการกระทำของเขาทั้งหมดอยู่ตลอดเวลา สาม ท่านนบีสอนให้กล่าวหลังการละหมาดทุกครั้ง หมายถึงในช่วงหลังการละหมาดสิ้นสุดลง หรือช่วงท้ายสุดของการละหมาดก่อนให้สลาม ซึ่งเป็นหนึ่งในช่วงเวลาสำคัญที่เน้นให้ผู้ศรัทธาขอดุอาให้มาก สี่ ดุอาดังกล่าวข้างต้น สอดคล้องกับการวิงวอนและจำนนตนเองต่ออัลเลาะห์ในสำนวนหนึ่งของฟาติฮะห์ที่ว่า อียากานะบูดู วะอียากานะตาอีน ความว่าแด่ท่านเท่านั้นที่เราจะขออิบาดะห์และแด่ท่านเท่านั้นที่เราจะขอความช่วยเหลืออ่านฟาติฮะห์ ห้า เราจะทำหน้าที่ของการเป็นทาสหรือบ่าวอย่างดี และสมบูรณ์ต่ออัลเลาะห์ให้มากที่สุด แต่เนื่องเพราะเรามีข้อบกพร่อง และไร้ความสามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่นี้ได้อย่างสมบูรณ์ เราจึงขอความช่วยเหลือจากพระองค์ ให้พระองค์ประทานความสามารถและช่วยเหลือให้เราทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่นี้ได้อย่างสมบูรณ์และงดงามที่สุด เนื้อหาบทความ บ้านเรียนอิสลาม